มาครับ สวัสดีครับ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่ง VOLVO404 fm AT Auto อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับเบาะ จะเป็นเบาะถุงลม นี่ครับ จะเป็นเบาะถุงลม อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับเบาะ อันเนี้ย นี่นะ เยื่อนมาข้างหน้าข้างหลัง อันนี้ก็คือปรับเบาะ สูงต่ำ อันนี้ไว้ปรับสำหรับพนังเอนพร้อมกับตัวนี้เอนพร้อมกัน ตัวนี้ นี่นะ ตัวนี้ก็จะปรับสูง สูง ต่ำ สูง ต่ำ ตามลำดับขาเรา ตัวนี้จะเป็นตัวปรับลม ลมไหน นี่ ลมนี้ ที่ให้มันดันหลังเรา มากน้อย แล้วก็ปรับเอา มันจะมีขีดจำกัดของเขา อันนี้ก็จะขอโทษนะครับ รองเท้า ตัวนี้ก็จะมีแค่เบรกกับคันเร่งนะ ไม่มีคลัตช์นะครับ เพราะเป็น AT แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับพวงมาลัยนะครับ ตัวปรับพวงมาลัย เวลาเราเหยียบตรงเนี้ย ปรับขึ้นปรับลง เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เราไปต่อกันไป ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า นะ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ อันนี้จะเป็นตัวเปิดปิดประตูนะ จะไม่เหมือนรถยนต์ เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดู เห็นไหม เดี๋ยวผมขอโทษนะ นี่นะครับ นี่เหยียบปุ๊บ นี่เห็นไหม ปึ๊บ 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 เห็นไหม นี่จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนะ เดี๋ยวเสียงใบขับขี่ GPS มันจะดังเนาะ เดี๋ยวผมจะรูดใบขับขี่ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ มาต่อกันเลย ว่ามีอะไรบ้าง ก็ ไง ตรงนี้จะเป็นตัว เร่งความสว่างของหน้าจอ นี่นะ เดี๋ยวผมดูซ้ายนะ ดูซ้ายนะ ดูนี่นะ ดูนี่ไว้นะ นี่นะครับ ถ้าผมเลื่อนขึ้น สังเกตตรงนี้นะ ความสว่างหน้าจอนะ เห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวผม อันนี้ผมเลื่อนลง เห็นไหม ถ้าเลื่อนขึ้น ถ้ากลางเนี้ยขับกลางคืนมันจะแสบตา แล้วก็เลื่อนลง เห็นไหมเนี่ย มันดันขึ้น เห็นไหม ตามเนี่ยขีดนะ ขีดขึ้นขีดลง เห็นไหม โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดไฟ ก็หมุน นี่ สมมุตินี้ก็คือเปิดไฟหน้า อันนี้คือปิดนะครับ แล้วอันนี้ก็คือไฟหรี่ รอบรถ หมายถึงรอบรถนะ และตัวนี้เป็นตัวที่เปิดไฟ เพิ่มไฟท้าย เวลาหมอกลงหรือว่า มีควันถนนที่ว่าเขาไม่สามารถมองเห็นท้ายรถเราได้แล้วเวลาเขาขับตามเราอ่ะเรากดตัวนี้พร้อมเปิดไฟนะ แล้วไฟมันก็จะสว่างไฟท้ายเราก็จะสว่างเหมือนว่าเราเหยียบเบรกอ่ะแต่เราไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ แต่รุ่นนี้จะดีครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นตัวปรับไฟหน้ารถเราให้มันสูงต่ำ ได้โดยที่เราไม่ต้องมุดลงไปหน้ารถแล้วเราก็ปรับ ไขให้มันสูงต่ำแต่คือเราสามารถตรงนี้ได้เลยคือเนี่ยคือต่ำสุดละแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากสูงเราก็ดันขึ้น โอเคนะครับตัวนี้จะเป็นตัวไฟที่อยู่กับ ถังด้านหลังตัวหัวเพื่อส่องสว่างไปด้านหลัง ช่วงบันไดขึ้นหลังถังนะครับ แล้วก็ มากันเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวช็อปเบรกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะพวกเนี่ยอันนี้แกคือมันช็อปได้3ระดับเหมือนที่บอกอันนี้คือผมช็อปค้างไว้อยู่นะครับเนี่ย แล้วผมก็ดันกลับไปเห็นไหมปิดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ออโต้เราขี่ปุ๊บ เวลาเราลงเขาลงเนินมันก็จะปลดเกียร์ว่างให้เราโดยอัตโนมัติเลยแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็ปิดแค่นี้ก็หายไปแล้ว นี่ก็คือเห็นไหมช็อป2 3 1นะ2 1 0นี่ก็คือปิดระบบ ตัวนี้ก็จะมีอะไรบ้างตัวนี้สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวบอกโวลต์แบตเตอรี่มี 29 โวลต์.4 โวลต์เห็นไหม 29.4 โวลต์แต่รถที่สามารถจะสตาร์ทเครื่องได้ก็ต้อง น่าจะ 24 ขึ้น 24 โวลต์ขึ้นจึงสามารถสตาร์ทเครื่องได้แล้วตรงนี้ก็จะบอก กิโล คือปริมาณกิโลที่เราจะขับไปได้กิโลอันนี้ก็ปริมาณน้ำมันในถังตอนนี้คือเหลือ116ใช่ไหม เอ้ย154จำนวนลิตรอันนี้คือกิโลคือสามารถวิ่งได้116กิโลแต่ว่ามันต้องรอรถวิ่งก่อนมันจะคำนวณให้เราได้อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็อันนี้ก็ปกติเนาะอันนี้คือไมล์วัดรอบเครื่อง อันนี้ก็ไมล์ความเร็วเนาะปกติ อันนี้ก็เป็นกราฟ บอกระดับน้ำมันอันนี้ก็จะเป็นกิโล เลขไมล์ของเราแต่อันนี้เราเซตกิโลว่าเรามากี่กิโลแล้วอันนี้ผมขับมาจาก ไทยออยล์ก็อยู่ประมาณ613กิโลเนาะแล้วพอนี้ผมก็จะลบไป อันนี้ก็จะบอกปริมาณน้ำมันเครื่อง ความร้อน ที่ว่าความร้อนโทษทีครับพูดผิด ความร้อนว่าเกินหรือไม่เกินอันนี้ก็จะมีบอกอุณหภูมิ ว่า28องศาเนาะมันก็จะดีอย่างหนึ่งนี่ก็จะเป็นนาฬิกาบอกเวลาหน้าจอเราสามารถปรับได้นะครับเนี่ย เราก็กดตรงกลางลงไปอย่างเงี้ยปุ๊บเราจะดูอะไรอ่ะ เนี่ยมันเลื่อนบอกได้เราก็เล่นเอานะครับผม ไม่ลงรายละเอียดนะเนี่ยอันนี้ก็คือ ตั้งหน้าจอกดลงไป เนี่ยเห็นไหมเราจะเอาอะไรขึ้นนะเนี่ยเราดันขึ้นดันขึ้น ดันขึ้นดันขึ้นเห็นไหมเราจะเอาอะไรขึ้นโชว์หน้าจอแล้วก็ปรับเอาครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะปรับไป แล้วผมพอผมจะทำให้ดูแล้วผมได้ผมก็จะปรับเหมือนเดิม มีบอกเราจะเอาอะไรขึ้นนี่ผมเอา แบตเตอรี่ขึ้นมาเหมือนเดิมเพราะเวลาผมใช้ผมจะอ่าน ค่าโวลต์แบตเตอรี่มันจะได้ โอเคอันนี้ผมก็ได้แล้วผมก็จะกดตรงกลางนะกดลงไป อันนี้ก็คือ เลือกเอาว่าเราจะเอาอะไรขึ้น เนี่ยดันขึ้นดันลงเหมือนกับอันเมื่อกี้นี้แต่ผมก็จะกดไปเรื่อยๆ อันนี้ ก็มีเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีว่าเราจะเอาอะไรขึ้นแล้วแต่ว่าเราจะเอาแบตไว้ล่างเอาไว้บนได้หมดนะครับ เลือกเอาอันนี้ผมก็จะเอาไว้เหมือนเดิม เพราะผมจะต้องดูปริมาณน้ำมันแล้วก็ เรทกิโลว่าเท่าไหร่ที่เราใช้ไป ผมก็จะกดว่าโอเคปุ๊บนะมันก็กลับมาที่เดิม กดตกลงปุ๊บมันก็กลับมาหน้าจอเหมือนเดิมครับปกติอันนี้ฝั่งนี้บ้างล่ะอันนี้ไม่มีอะไรมากเราก็แค่คร่าวๆอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงวิทยุลดเสียงวิทยุ แล้วก็อันนี้จะเปลี่ยนช่องวิทยุนะครับ ใช้สามารถกดที่พวงมาลัยโดยไม่ต้องไปใช้ที่ตรงนี้นะแต่ตรงนี้ต้องแค่เปิดอย่างเดียว เดี๋ยวไปต่ออันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกคันเร่ง ล็อกคันเร่งมาล็อกคันเร่งมีอะไรบ้าง กดตรงนี้นะครับนี่เขาจะเขียนว่า CC เนาะ CC เรากดไปปุ๊บ ปึ้งเห็นไหมจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาให้เรา เนี่ยอันนี้คือความเร็วที่เราล็อกไว้เนาะ ถ้าเกิดรถเราวิ่งไปความเร็วได้ที่ปุ๊บเรากดตรงกลางนะ กดตรงกลางปึ๊กลงไปอันนี้ผมทำให้ไม่ได้เพราะรถผมมันจอด กดตรงกลางปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าความเร็วเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่แล้วก็เราอยากเร็วเราก็ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปถ้าอยากลดเราก็กดลงมาพอเวลาเราได้ที่ปุ๊บ เราก็เหยียบเบรกมันก็จะคลายปลดล็อกให้เรานะอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดว่า เราจะปลดบล็อกเราก็กดตรงนี้ถ้าเกิดเราขับไปปุ๊บเราปลดเรากดตรงนี้ปุ๊บเคลียร์ทิ้ง มันก็หาย ก็ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเนาะถ้านี่นะถ้ายกขึ้นมาอย่างนี้ก็ไฟสูงนะแต่อันนี้ก็ปกติเป็นไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาแล้วตรงนี้ช็อปไปแล้วแล้วก็ตรงนี้ที่ปัดน้ำฝนนะ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝน ดันขึ้นดันลงอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็จะมีวิทยุนี่วิทยุแล้วก็เปิด จะเห็นไหม เห็นแล้วอึ๊บขอโทษทีนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นวิทยุเราเปิดมาปุ๊บเวลาเราจะเปลี่ยนแล้วก็กดนี่ได้นี่เห็นไหม กดตรงนี้ได้กดตรงนี้ได้เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วกดนี้ได้ครับ เพราะตรงนี้เราจะได้ไม่เสียสมาธิไงเวลาเราขับรถใช่ไหมเราก็กดเล่นตรงนี้ได้เลย อันนี้ผมก็คร่าวๆอย่างนี้นะครับ ก็ปิดแล้วก็มี สวิตช์เปิดปิดแอร์เนาะอันนี้ก็รู้กันอยู่ อันนี้จะเป็น เปิดปิด นี่จะเป่ารองเท้าเป่าเข้าตัวอันนี้ก็จะระบบหมุนเวียนไม่ให้อากาศข้างนอกดันเข้ามาเพื่อจะได้ไม่มีกลิ่นเวลาเราขับไปรถเจอรถขยะรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดนี่ แล้วก็มีอะไรอีกอันนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับเบรกล็อกหัวหาง เวลาเรา มันเป็นเหมือนกับถ้าเป็นรุ่นอื่นมันก็จะดึงเนาะเหมือนรถยนต์เราดึงนี่จะเป็นระบบไฟฟ้า ดันเข้าไปเหยียบเบรกเท้า ดันเข้าไป ก็จะปลดบล็อกเบรกแล้วเวลาจะจอดเราก็ดึงลงมามันก็จะล็อกเบรก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟผ่าหมากไฟฉุกเฉิน ตรงนี้ก็จะเป็น diff lock เวลาเราขึ้นเขาสมมติว่ารถถอนตอเราก็สามารถใช้ diff lock ได้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้มันจะเสียของผมมันไฟมันค้างเห็นไหมมันจะสำหรับยกล้อ เอาล้อขึ้นเอาล้อลงตัวหัวนะไว้ถ่ายน้ำหนัก อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วก็อันนี้จะสามารถใส่แผ่น CD ได้ กดแผ่น CD ได้ เป็นวิทยุ FM ได้ แต่ต่อใช้บลูทูธก็ได้ จูนเข้า FM ง่ายกว่า นี่ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเกียร์ อันนี้ จะมีตัวอยู่ใต้นี้เห็นไหมเนี่ย เวลาเราจะยกขึ้นยกลงเรากดนี่นะ เราเอามือบีบอย่างนี้ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีขีดบอกเรา อันนี้คือเกียร์ N ว่างอยู่นะ ถ้าเกิดเราจะใส่เกียร์ออโต้แล้วก็ยกขึ้นมากดด้วยนะ กดนี้ยกขึ้นมาออโต้แล้วเราก็ปลดว่าง แล้วเราก็ กดถอยได้ สมมติว่าเราอยากจะปรับรถเกียร์ ใช้ manual นะ นี่ตัว M เราก็ดึงขึ้นมา M นะ แล้วตัวนี้ก็เป็นบวกเป็นลบ เราก็สามารถใช้เกียร์ได้เอง โดยที่ว่าไม่ต้องใช้ออโต้นะ ถ้าเราถนัดแบบใส่เกียร์เองอะรอบเครื่องรอบอะไรมันได้ แล้วก็สามารถนี่ แต่ผมว่าถ้าใช้ออโต้มันก็สะดวกเราแล้วแหละ มันก็มีปัญหาอะไร ตรงนี้ จะเป็นตัวพับเกียร์ลงไปเพื่อเวลาเราขึ้นลงรถหรือว่านอนบนรถ มันจะได้ไม่เกะกะเราเนี่ย นี่นะ กดลง กดลง กดลงอย่างนี้ แล้วก็พับลงไปเห็นไหมมันก็ได้เลยลงตัว R ลงไป แต่มันก็จะขึ้นโจเนี่ยรูปเฟืองอย่างนี้ ก็คือไม่เป็นอะไร แต่เวลาเราดึงขึ้นมาก็ปกติ ก็จะประมาณนี้ครับ ระบบแล้วก็มี นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟทั้งหัวเก๋งนะ อันนี้ถ้าเกิดเรากดตัวล่างนะ กดตัวล่างปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บไฟมันก็จะติดทั่วรถเลย จะมีไฟอยู่1จุด แล้วก็2จุด แล้วก็จะมีใต้หลังเสื้อผมอีก1จุดนะครับ ฝั่งละ3จุด 2ฝั่งก็6จุดนะครับ ตัวนี้แล้วก็ปิด ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ออโต้เรากดตรงนี้ไฟเขียวมันจะโชว์นะ เวลาเราเปิดประตูลงรถปุ๊บ ไฟหลังคาไฟอะไรมันก็จะติดให้เรารอบรถไปหมดเลย พอติดรอบรถ ปิดประตูมันก็จะดับเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เราก็ปิด โอเค แล้วก็จะมีอะไรอีกอะ ก็จะมี ระบบแล้วก็จะมีอันนี้ภายในเนาะ ก็จะมีกล่องเก็บอุปกรณ์ อันนี้ก็จะรกหน่อยนะ เห็นไหม มีกล่องเก็บอุปกรณ์2ช่อง ผมจะใส่เอกสารช่องนึงใส่ของช่องนึง แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะเนาะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรละ ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยหน้ารถมันก็กว้างอยู่นะ นี่ก็จะเป็นกล่อง GPS เราสามารถตัด GPS ได้เลย ถ้าเกิดเราจะอยากขับเร็ว เราตัดได้เลย แล้วเขาก็พร้อมจะไล่เราออกตลอด <laughs> อันนี้เป็นหนังสือช่องเก็บนี่นะไฟที่ผมบอกเห็นไหม อันนี้มันก็มีสวิตช์อยู่นะนี่นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้อันนี้จะเป็นผ้าม่านรูดได้เห็นไหม เห็นข้างหลัง แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็จะมีม่านนี้รูดปิดรอบรถเลย แล้วก็อันนี้จะมีบังแดดอันนี้ก็จะมีบังแดดอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะดันล่างได้ ผมจะมีไฟ แล้วก็จะนี้จะเป็นไมค์ที่เขาไว้ติดดักฟังผมว่าผม พูดอะไร ว่าด่าเขาหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับภายในแล้วก็ระบบการใช้งานของรถ VOLVO FM 400 นะครับ เกียร์ AT ก็ประมาณนี้ครับเผื่อใครเอาไว้เผื่อได้ขับได้อะไรแล้วก็ได้รู้ไว้ก่อนดีกว่าครับ ได้ประโยชน์มีสาระอะไรก็ขอกำลังใจกดไลค์หนึ่งที ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนไปชมเพื่อจะได้ เป็นประโยชน์ในการขับรถอีกในวันข้างหน้าครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ต่อคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ